อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากับบรรยากาศครึมๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จะพามาดูเจ้าอินดี้ก่อน นะครับ ผมจะได้เดินทาง ลงกรุงเทพครับ ก็เตรียมของขึ้นรถแล้วนะ มีข้าวสาร เอาข้าวสาร ไปไว้ที่อู่ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีข้าวใหม่แล้ว ตอนนี้รถ ไม่ได้ออกทำงานกัน นะหน้าฝนใครก็จอดหมด เจ้าอินดี้ก็ จอดอยู่เนี่ยครับ โอ้ จอดเป็นพิพิธภัณฑ์เลย นะครับก็ยังดี ที่มีร่มเงาให้ได้หลบ นะครับให้ได้จอด จอดที่บ้านแม่แกนะครับ แกให้เอามาจอดในบ้าน โรงรถเก่าลูกชายแกนะครับ ลูกชายแกก็ไปอยู่ชุมพร นะ อีกคนหนึ่งก็อยู่โคราช นะครับส่วนคนกลาง อยู่แถวๆนี้แหละแต่ไม่เคยมาเยี่ยมดูแลแม่เลย นะครับ ก็ล็อกไว้ก็ถอดขั้วแบตออกครับถอดขั้วแบตเตอรี่ออก นี่ ถอดขั้วแบตไว้ พอจะมาใช้ทีก็ต้องมาชาร์จทีเพราะตอนนี้น่าจะ เสื่อมแล้วล่ะหมดสภาพ ยังไม่มี มันนี่ มาเปลี่ยน แหนบเลยครับ แหนบตอนนี้แหนบหัก แหนบหน้าหักข้างละตัวแล้วก็แหนบหลัง <laughs> แหนบหลังตัวหนึ่งนะครับแหนบหลังเป็นข้างนู้น นะครับ ก็ ยางด้วยแต่ยางนี่ว่าจะเปลี่ยนหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเปลี่ยนยางครับ ต้องวิ่งเข้าไป ซื้อที่อุบลนะครับยาง ดูสภาพยางผม แต่ก็วิ่ง งานลูกลังกับเขาได้เฉยเลยนะครับ ดูกระบะดิ นี่กระบะ ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเราล้างทำความสะอาดนะครับ นี่ ไปวิ่งลูกยางไปวิ่งลูกลังกับทีมงานก็ เสียตูดไปทีนึง นะครับเสียตูดให้กับ จานคำไปหนึ่งครั้งหนึ่งรอบนะโอ้ดูสภาพ ก่อนเอามาจอดก็ล้างทำความสะอาดนะครับแต่ว่า อ่า ยังว่าเลยเนาะ รถจอด กับรถวิ่งมันก็ต่างกัน แต่ลืมฉีดน้ำเนี่ย ลืมฉีดน้ำตรงไฟเลี้ยวตรงบันไดขึ้น ลืมข้างนี้สนิทเลย ฉีดแต่ข้างล่างดูดิ ล้างแต่พวกท่อพวกหม้อลมเบรก จอดนานๆก็ไม่ใช่ว่าเป็นผลดีนะครับ มันทำให้เบรกปั๊มเบรกตาย เบรกรั่วเบรกตายเดี๋ยวผมดูก่อน อ่าปกติแล้วเบรกข้าง ข้างขวาล้อหลังผมจะ มันเยิ้มเยิ้มซึมซึมรั่วๆ อ้าวหายเฉยเลยพี่น้อง เบรกผมไม่แฉะไม่เปียกเลยนะครับล้อแห้งสนิทเลย มันแล้วแต่อารมณ์จริงๆเลยเนี่ยเบรกเนี่ย <laughs> ตอนนี้ล้อแห้งสนิทเลยเห็นไหมครับ ตอนแรกก็ล้อเปียกล้อแฉะหมดนะ โอ้ยดูภาพความสกปรกของน้ำมัน นี่ เราต้องถอดออกมามาล้างทำความสะอาดนะเนี่ย ถอดออกมาเช็ดทำความสะอาดบ้างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีกรองกรองหรือเปล่าข้างในนะไม่เคยได้เปลี่ยนไส้กรองอากาศเลยไอ้ไส้กรองน้ำมันโซล่าเลย โอ้เถ้าแก่อ้นมาแล้วนะครับ ก็จอดอยู่นี่แหละนะเจ้าอินดี้คงไม่ได้ไปไหนง่าย ไม่ได้กระดิกตัวง่ายครับ ก็มารอดูแล้วกัน ว่าจะได้ลงมาขึ้นมาวิ่งงานกับเขาให้มันจบโปรแกรมหรือเปล่านะเว้ยคือบอกเกียร์นะนี่ คือบอกเกียร์มันทัวร์นะนี่
แล้วไปใส่ลุงมัน
<laughs> ลงกรุงเทพเหมือนเดิม
แล้วหรอบ่
เดี๋ยวเด้
บ่หาเบิ่งบ่
ดึกเอามือเดียวเลยกับคุณดัน
บ่
อืม
ไอ้คนฝีมือที่ใส่ไปบ้านซอย
โอ้ยมันก็แน่นอนของมันอีหลีเด้วานผมที่สิตายปวดแขนปวดขาวันเสาร์อยู่นี่ โอ้
ว่าอันนี้ไปใต้โต๊ะเลยอยู่
<laughs> ก็เลยตัดหญ้าให้เพิ่นอีกยามมื้อแลงมีแม่ใดม่านอีกแล้วบ่นี่ควายนี่
บ่แม่นมามาทั้งสองอยู่
ม่านเบิดทั้งสอง
ครับ
อันมาใหม่ม่านบ่
บ่บ่ยังหน่อยอยู่
โอ้เลยบอกท่านเนี่ยมันว่านขึ้นไป
บ่ครับ
เด้แต่ว่ามันถือกันแล้วบ่
จะเก่าว่าน่ะล่ะมันก็บัดบัดต้นบัดบ่ต้นนี่ล่ะ
โอ้
แต่ใครเนี่ยยังบ่ไร
เอออันบ่ไล่แล้ว
ครับ
กะห่านซื่อๆโอ้
ครับ มาไว้ท้องตัวอ้วนเลยเด้
อ้วนเลยเด้
อ้วนแล้ว
ใหญ่เลยติเปลี่ยนสิเปลี่ยนตะแกรงมันบ่นี่
แม่นครับเปิดแจ้งแล้วตู้คือมัน
นี่ตบตบตบโอ้คมเลยเลยนี่วานตะใบมีดเลย ต้องหาเราต้องหาเหล็กเหล็กแข็งแข็ง
เล็กฉากมาซั่นเนาะ
แม่นบ่บ่บ่ต้องเอาเหล็กฉากก็ได้เอาเหล็ก
น้ำบ่
โอ้ลืมน้ำ
เอาทุกคนไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
โอ้เอาน้ำมาส่งพร้อมวะ
คือดีแท้วะ
เออ
โอ้ยคือสิพ่อกินนอกคือหัวหน่อยเถอะเนาะ
สองขวด โอ้ ไปไปโรงเรียน อ๋อ
รอดเนาะ
อืม
รอดผู้หญิงกับรอดผู้ชาย
พี่หลอดผู้หญิงยี่พี่ มันได้อยู่ใกล้กันสองหลอด รถถักแก้ว รถมันยังไม่ เลยบ่ค่อยได้เห็นหยัง
วิ่งเราล้างกับหัวโอ้ย
เรา ฮะ
วิ่งเราล้างหัว
โอ้ยใส่งานเด้ยังไงสัน
บ่กล้าไปใส่เลย
รถเกี่ยวก็ใกล้แล้วครับอีก อีกแค่เดือนเดียว
สองเดือน
เดือนสิงหากันยาก็เริ่มได้ออกแล้ว
สัญญาย่างย่าง
รถเพิ่นใหม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังหลายของแต่ของที่คันน้ำพระเอกหมดไปสี่หมื่นเลย คันของพระเอกแต่ว่าเพิ่นก็ไปเจิมมาแล้วครับหลังคาเพิ่น <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมก็จะได้เดินทางลงเทพครับผม ออกเดินทางกันครับไป ออกเดินทางกันครับพี่น้อง ลุยลุยชีวิตต้องสู้ครับ บ่สู้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย นะครับ ภาระหนี้สินเราเยอะ อยากจะอยู่บ้านนะแต่ก็ไม่ได้อยู่หรอกครับ พออยู่บ้านนี่มัน อะไรอะไรมันก็ทำให้เราสดชื่น เป็นยังหน่อย เป็นยังล่ะนั่น โอ้ เอาค้อนมาทุบอีก เอาค้อนมาทุบลง นี่แหละครับเจ้าของนาแปลงที่ผมไปหว่านปุ๋ยเมื่อวานที่แกเอาที่นา มาจำนองกับผมไว้ในราคาหนึ่งแสนบาท นี่เมื่อวานผมไล่ตัดหญ้าเห็นไหม ตัดโอ้ยหว่านปุ๋ยเสร็จก็มาตัดหญ้า นะครับ ไปนู่น นี่พ่อช่างมดครับ เจ้ามดที่อยู่กับผมที่อู่นี่พ่อเขาเกี่ยวหญ้าอยู่นี่ เพิ่นกำลังเกี่ยวหญ้าอยู่นี่ โอ้ยหมู่บ้านผมตัดบักหลายนึงมามาเอาเว้ย
บ่ได้มาเอาแล้ว
เมื่อแล้วครับสวัสดีครับ โอ้
บ่มีแนวฝาก
โอ้พอเป็นหยังหลายเราอยู่นี่เดี๋ยวไปแบ่งพวกมันกิน
เออ
แฮม แฮม จักโตเรางัว โอ้แฮมมาเร็วแฮมเร็ว ครับ <laughs> แกบอกอย่าอวยพรให้เดินทางปลอดภัยครับ อ่ะ โอ้สาวกระโปรงเหียนตัวนี้ สาวกระโปรงเหียนพากันไปโรงเรียนแต่เช้า ก็ไม่เช้าเท่าไหร่เด้พี่น้องตอนนี้ก็เจ็ดโมงครับบรรยากาศบ้านนอกเฮา เจ็ดโมงนะครับผม โอ้ ครับผมเจอกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับบ๊ายบายครับผม ขอให้ทุกน้องอ่าพี่น้องทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน แต่ว่าก็อวยพรให้ซื้อครับแต่ร่างกายคนเรามันหามบ่ได้ดอกเจอกันไหมคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม คุณครูกับมาโรงเรียนล่ะ